สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตตัวปุ๋ยหมักเศษผักเศษอาหารนะ ที่ต่ายได้ทำไว้ในถังหมักค่ะ วันนี้มีอายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จริงๆเกินหนึ่งเดือนไปสักหน่อยแล้วนะคะ แต่ต่ายยังไม่ได้มีเวลามาอัปเดตให้ดูเนาะเพราะว่ามัวแต่ไปดูเรื่องปุ๋ยดูเรื่องผักอย่างอื่นนะคะ วันนี้มีโอกาสมีจังหวะดีๆเลยมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าถังปุ๋ยหมักที่หมักครบหนึ่งเดือนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเศษผักที่ต่ายได้มาจากเพื่อนนะคะ มีหลายอย่างรวมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาแครอทผักสลัดนะคะ หัวกุ้งหลากหลายอย่างนะคะ ทั้งเศษอาหารเศษผักนะคะ แต่ก็ใส่รวมกันลงไปเลยนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็เป็นปุ๋ยหมักทั้งสองถังของต่ายนะคะ แต่ว่าถังเล็กเนี่ยมีอายุเกินหนึ่งเดือนไปไปได้นานแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณสามเดือนแล้วนะ ส่วนสำหรับตัวนี้ค่ะ คือตัวที่ต่ายพูดถึงคือตัวที่มีอายุครบหนึ่งเดือนนะคะ จริงๆแล้วคือหนึ่งเดือนกว่าๆด้วยซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะเปิดฝาให้ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ถังนี้เยอะมากนะคะ ถังนี้เป็นถังใหญ่เลยนะคะ เยอะมากเลย อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ นี่แน่นไปด้วยเศษผักทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้หมักไว้ครบหนึ่งเดือนแล้ว เติมทั้งหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หัวเชื้อ อี เอ็ม ลงไปนะคะ เพื่อที่จะดูเพื่อที่จะช่วยลดกลิ่นนะ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่เปิดมานะคะ กลิ่นค่อนข้างแรงค่ะ เพราะว่าเป็นถังใหญ่เศษอาหารเยอะนะคะ ตัวเนี้ยถังใหญ่เศษอาหารเยอะทำให้การส่งกลิ่นนะคะ การหมักหมมกลิ่นของเขามันก็จะแรงนะคะ มันก็จะกลิ่นมากอยู่แล้วอ่ะเนาะ ตัวนี้ก็เลยต้องใช้ตัวช่วยค่ะ เป็นการเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็เติมตัว อี เอ็ม ลงไปด้วยค่ะ นี่นี่ค่ะ แต่เท่าที่สังเกตนะคะ ไต่เปิดมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหรือสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ไม่มีหนอนมาอยู่เลยนะคะ เนี่ยดูได้เลยนะคะ ไม่มีตัวหนอน ไม่มีตัวหนอนยั้วเยี้ยนะคะ แต่ถามว่ากลิ่นแรงไหมก็ค่อนยังมีกลิ่นอยู่นะ ถ้าเทียบกับถังเล็กตัวนี้นะคะ ตัวถังเล็กเนี่ยจะไม่มีกลิ่นนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าไต่ชินด้วยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตัวถังเล็กเนี่ยกลิ่นหอมด้วยซ้ำค่ะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าตัวถังเล็กเนี่ยกลิ่นหอมด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวไต่พาไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ ถังนี้กลิ่นหอมด้วยซ้ำนะคะ นี่ทั้งสองถังของต่ายนะ ไม่มีถังไหนมีหนอนเลยค่ะ ถ้ามีหนอนนะเขาจะยั้วเยี้ยเต็มไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้มองด้วยตาเปล่านะคะ ยังไม่มีอะไรยั้วเยี้ยเลยนะ ตัวนี้กลิ่นดีค่ะ ตัวนี้กลิ่นหอมนะคะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ ซึ่งเพิ่งหมักครบหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยยังมีกลิ่นอยู่นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ถังปุ๋ยหมักตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะ มีอายุครบหนึ่งเดือนแล้ว นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็สามเดือนสี่เดือนแล้วค่ะ นี่ แต่ก็มีการเติมเศษอาหารเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะ ถึงแม้ว่าเราจะผักหมักครบอายุแล้วนะคะ เราสามารถเติมเศษผักเศษผลไม้ลงมาได้เรื่อยๆค่ะ แล้วเวลาเติมเนี่ย แต่พยายามดันตัวที่เติมใหม่ๆลงไปล่างๆค่ะ แล้วก็โกยเอาล่างๆเนี่ยขึ้นมาข้างบนทับลงไป เวลาเราตักใช้เราจะได้ตักโดนตัวที่ผ่านการหมักครบเวลาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยนำไปใช้ได้แล้วนะคะ หมักจนเกินหนึ่งเดือนแล้วนะ สามารถนำไปใช้ได้แล้วค่ะ แต่คิดว่าถ้าผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งนะคะ กลิ่นเขาก็ไม่น่าจะแรงนะ ก็น่าจะเป็นเหมือนกันกับถังดำเล็กค่ะ ส่วนสีของเขานะคะ มัน มันค่อนข้างต่างกันค่ะ ตัวนี้ออกเหลืองมากเลย อาจจะเป็นเพราะสีของแครอทด้วยนะคะ เพราะมีส่วนผสมของแครอทเยอะนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะน้ำออกสีน้ำตาลเข้มออกไปทางดำนะคะ แต่ว่ากลิ่นโอเคเลยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับใครทำปุ๋ยหมักเศษผักเศษอาหาร แล้วถังปุ๋ยหมักของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ นี่ของต่ายไม่มีหนอนเลยนะ ทั้งสองถังเลยค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ